มันล้มไปแล้วตรงเนี้ยแต่ว่ามัน
โอ้แต่เจ็บมากว่ะพี่ยิงทุกตัวเลยเว้ย โอ้ยเหี้ยทำอะไรของกูเนี่ย กูเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เปิดโคโน่เฮ้ยกูปลดล็อกโคโน่มาแล้ว อ้าว
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไปเล่นเอ็มห้าร้อยเดี๋ยวเฮ้ย
กูรอ
อุ้ยเหี้ยทำอะไรไม่ได้แล้ว
รอเพื่อนพูด
มึงทำไหมวะ
เฮ้ยใจเย็นไอสัตว์กูก็ยิงครบอยู่ไงไอสัตว์ตกใจหมดเลยไอเหี้ยมึงพูดดังครับมึงอะไอสัตว์ ไอเหี้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ยอะไรวันนี้แม่งวันวันอะไรวะเนี่ยวันรวมญาติเหรอ
วันอะไรวะเนี่ยกูเจอไปรุ่นเอฟอีกแล้วเหรอ แอ็กโซแม่งทำไมอ่ะพูดไปดิก่อนเสียมันไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์พูดหามือดังขนาดนี้ไอ้สัตว์เอ้ยเอาถ้ากูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดีที่ผมพอเสียงไปแล้วอ่ะ
กูกูกูคือกูไม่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 ได้โมโหอะไรนะแต่กูกูรู้สึกแบบกูตกใจไอ้สัตว์ เบาๆเบาๆน้องเบาๆอย่าเพิ่งร้อนเดี๋ยวรอรอมาอีกก่อนรอรอมาอีกก่อนเราจะยังไม่ตอบโต้เขานะเรายังไม่ตอบโต้เขานะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ รออีกก่อนสักสองสามประโยคอ่า
เนี่ย กูเจออัลเบิร์ตไอน์สไตน์อีกแล้วอ่ะ
เจอเบิร์ดไอสไตล์อีกแล้วไอ้เหี้ยมีแต่คนฉลาดฉลาดทั้งนั้นไอสัตว์พวกกูโง่อยู่สองคนนี่แหละไอ้เหี้ย
ฉลาดล้ำเลิศ เออฉลาดมากเลยอ่ะ
จะล้ำโลกไอ้เหี้ย
สุดๆอ่ะโคตรฉลาดเลยพี่เอ้ยรู้จักฟิสิกส์ไหมเนี่ยฉลาดมาก
พี่สี่คืออะไรวะ
ไอ้ สุดๆไปเลยเออ
เก่งกันจริงๆแต่ละคนเนี่ยสัตว์
วันรวมญาติอ่ะผมว่าวันนี้เราน่าจะ
ไอ้เหี้ยมาหมดเลยเหี้ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไอ้สัตว์มาหมดเลย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
กูกลัวระเบิดจังเลยวะกูกลัวระเบิดอ่ะเออ
เออมันเล่นระเบิด ยังไงมันก็เล่นพี่ระเบิดอ่ะ
กูกลัวมันโยนมาหลังบ้านแล้วบึ้มเนี่ย ทำอะไรวะเฮ้ยมึงทำอะไร งั้นมึงทำอะไรอยู่แบ็คเล่นเกมหรือเปล่าเล่นเกมหรือเปล่าแบ็ค
เล่นเกมครับ
เออดีแล้วแหละเฮ้ยระเบิดแบ็คระเบิดถอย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  ระเบิดมาระเบิดมาตุ้มอุ้ยเข้าบ้านเลยนี่หว่าเฮ้ยคนด้วย
เฮ้ยตรงนี้มีคนอีกโอ้โห
ตัวนั้นไม่รู้ตัวนั้นไม่รู้เห็นไอ้ตัวยิงระเบิดอยู่หลังคาตัวนั้นระเบิดหลังคา
ไม่เป็นไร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 
เจ็บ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 ตัวยิงมือเจ็บไม่รู้เพื่อนจะชุบได้หรือเปล่า
เออ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะแบ็คตายกูไอ้เหี้ย
อ่า
เมื่อกี้ว่าถ้าถ้ามันไปวิ่งไปดาวมันจะด่าเรากูว่าใช่แน่ๆเลยวะ
ก็เมื่อกี้มาตายแล้วมันก็พูดไง
เออไอ้เหี้ยกูสาโคบแบบไอ้เหี้ย damage กูเท่าไหร่อ่ะเป็นหลักร้อยเป็นห้าร้อยไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่าจะห้าร้อย damage ผมอ่ะเหี้ยบอกกูทำอะไรวะไอ้สัตว์
อยากรู้ว่าพ่อคนเก่งอ่ะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเย
เฮ้ย
้ เอาเอามา
ไอ้ยังไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหนนะ
เอามาขะ เอามาแทงตูดหนูหน่อยอะเฮ้ยข้างในวะเฮ้ยมึงทำอะไรวะ โอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยข้างในข้างในข้างใน
เฮ้ยข้างในข้างใน เฮ้ยมึงทำอะไรวะแบ๊ก
ข้างนอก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 เอาแล้วแล้วพี่มันมันจะพูดจะพูดเนี่ย
ด่ากูดิด่ากูดิ ดีสัตว์ดีสัตว์ดีสัตว์เป็นนี่เฮียอะไรล่ะนี่ไอสัตว์มึงด่ากูดิมึงด่ามาดิ
เฮ้ย ที่มันอยากเข้าใจผิดเด้อ
ชอบจริงๆเลยเฮียสมหน้าแม่งไอสัตว์ อะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูจัดไกไอ้เหี้ยเนี่ยไปดิไปไกลตีนดิไปไปดิไปไปดิไปดิไปนู่นดิไป ไปดิไปดิ มึงไปดิไอ้สัตว์ไปดิ ไปดิไป มึงอะไปไอ้สัตว์
เจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โมโหแม่งชิบหายไอ้สัตว์
เฮ้ยทางซ้ายมี
ทีมทีมนั้นจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าผมซ้ำมันนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับทีมนั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจเล็งใส่ศพคุณนะอาจจะมีโดนนิดหน่อยอะแต่ว่ามันผมก็ตั้งใจเล็งไปฝั่งของเพื่อนมากกว่านะดูดีๆนะครับ เอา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  อะไรเนี่ย
ไปไปไป
ไปดิมึงไปดิ มึงอะไปดิ ดีไอสัตว์ซ้ำแม่งด้วยไอ้เหี้ยสมหน้าไหม
เหี้ยเล่นโคตรสูง
เหี้ยเป็นไงล่ะ พูดอีกดิมึงมึงอย่าปิดไมค์เปิดไมค์ดิมึงพูดยาวๆดิกูจะได้แบบซัดมึงทีเดียวเลยแบบซัดเลยยาวๆอ่ะเข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ย เอาอีกแล้ววันนี้กูเจอไปรุ่นเอฟอีกแล้ว เย้เย้เอาวะ ซ้ำศพกูอ่ะแม็ก มันมันซ้ำมันซ้ำ
ไอ้เหี้ยมันจะสแนปด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 แบบท้ายๆเราแบบท้ายๆเดี๋ยวถ้ามันด่าอีกสักประโยคนึงกูจะสวนเลย คือมันใกล้จะจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซ้ำมันแล้วก็สวน ร้อนร้อนจัดจริงๆนะพูดแบบร้อนจัดเลยครับผมตอนนี้เตรียมรับแรงกระแทกนะครับทุกคน
ได้อยู่ โอ้ ทุกตาเลยปะทุกตาเลยไหมใช่ปะ
เหี้ยจะเจอทุกตาเลยหรือไงวะไอสัตว์ เฮ้ยโคโน่
โอ้ยเชี่ยโคโน่อีกแล้วโอ้ย
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
skill มันก็โกงเกินเพื่อน
ไม่มีไม่มีระเบิดวะถ้ามีระเบิดจะโยนไปสักหน่อยเฮียมึงอย่าทะลุหมอกมานะไอสัตว์ เฮ้ยทะลุ
เออมันเก่งเล่นอะไร
ไอ้เหี้ยมึงทะลุมาเลยเหรอโอ้เก่งเกินไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยไม่ไหว
ไม่ไม่ตาย
แม่งทะลุหมอกมาเออสวย
โอเค
เพื่อนชุบได้ป่าวะไม่รู้อ่ะเอ้ยชุบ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 เพื่อนชุบได้ชุบได้ อุ้ยไม่ทันหรอกเพื่อนจริงๆมันไม่ทันว่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้า
เฮ้ยทันเฉยทันเฉยขออีกกองนึงไป
เข้าเข้าเข้า
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องรีบทัน
ทันเฉยทันเฉยเหี้ยทันเฉยว่ะ
ไม่ทันเฮ้ยข้างบนพี่อยู่อยู่บนขวาอยู่บนขวาพี่จุ๊บจุ๊บเพื่อนได้จุ๊บเพื่อนได้บนนู่นเลยอ่ะบนข้างบนนู่นเลยอ่ะพี่
เฮีย ไปไม่ได้ว่ะแบ็ค
พี่ต้องเข้าไปพี่ต้องเข้าไป
อุ้ยไอ้เชี่ยโดนดักโดนดัก
เฮ้ยอย่าดูคนฉลาดเล่นอ่ะ
ดูดูดิดูดิ
คนเก่งเล่นอ่ะเฮ้ยคนเก่งอ่ะ
เอาดิเอาดิ
คนเก่งอ่ะคนเก่งเล่น
เก่งๆดิเก่งๆดิ
คนเก่งไงเก่งดิเก่งดิ
นัดเดียวล่วงต้องนัดเดียวล่วงไงวันนี้
เออเออคนเก่งไง ไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้หัวเยอะจังวะ เฮ้ยเก่ง
เย็ดเอาอ่ะกิ้งหน่อยกิ้งหน่อยกิ้งหน่อย เย็ด
นี่ต้องมีปากมีเสียงกันแล้วเพื่อน
มึงไม่พูดหรอมึงพูดมาดีกูจะแบบจัดมึงสักทีดิ
ต้องมีปากมีเสียงแล้วแต่ว่าเจ้ากูเป็นคนเชียร์มันที่ไหวเลยเนี่ย
เอ้ยมึงเป็นเหี้ยมาปะ ฮะมึงพูดดิมึงพูดดิ
มีไหมเปล่า <chuckles> เปิดไมค์อยู่ดิแม่ไม่ให้เปิดเปล่าแม่ด่าเปล่า
มีไมค์เปล่า อ่าหรือแม่ไม่ให้เปิดเหรอมีไมค์เปล่าพูดดิพูดดิอยากรู้จักว่ะรู้สึกว่ามึงจะกวนตีนเหลือเกินว่ะกูอยากเจอ
รบกวนแม่
มึงเล่น
คนแบบนี้มานานแล้วว่ะพูดด
เอิอพูดดิทันแนบทำไมแล้วโอ้
ก็พูดอยู่เมื่อกี้อะพูดมันดิ อยากเจอว่ะกูอยากเจอของจริงมานานแล้วว่ะ
First blood.
เนี่ยมึงได้เจอของจริงด้วยเนี่ยมา
ไปไปไป
เป็นไงอ่ะจำเสียงกูได้เหรอหรือไงเพิ่งรู้ตัวหรือไง
พูดดิ เงียบไอ้ ไม่ได้ไม่พูดดัง
อะโวยวายมากเหรอเท่นักเหรอ
<chuckles>
เฮ้ยพูดดิเฮ้ยไม่เก่งแล้วเหรอไม่ปากแซบแล้วเหรอ
กล้าพูดเลยดิ เออเพราะเขามีไมค์นิดหน่อยนิดหน่อยไม่กล้าแล้วไอ้เหี้ยหู
พูดหน่อยดิเฮ้ย
เยี่ยมเลย
นึกว่ามีไมค์คนเดียวเหรอ
ดังนั้นเหรอ ดังเลยแล้วเราตอนเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
เป็นไรมากเหรอเป็นไรมากเปล่า
แกถามไม่เฉยไม่ได้ว่าอะไร
ถามเฉยๆนะเป็นไรมากหรือเปล่า
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งสะอื้นอย่าเพิ่งสะอื้น ให้มันล้มให้มันล้มไม่ช่วยกูไม่ช่วยกูไม่ช่วยเฮ้ย
Double kill.
เออสแนปดิสแนปดิ
คุยกันได้นะจบเกมแล้วยังคุยกันได้ต่อนะมีล็อบบี้รออยู่นะ ถ้ากล้ามาก็มา
ร้องไห้อยู่เปล่าวะ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเจอของจริงก็ไปหน่อยไปด่าใครต่อใครก็มาเยอะดิมึงอ่ะเงียบๆปากไว้นะเข้าหน้าเข้าหลังอ่ะไก่
<chuckles> หูกูแตกกูน่าจะปิดไมค์เข้าไปเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ชอบไปเหี้ยกูชอบจริงๆเลยว่ะเหี้ยพวกแบบนี้อ่ะกูชอบจริงๆเลยว่ะเงียบกิ๊บเงียบเงียบแบบไม่มีไม่มีปี่มีขลุ่ย
ไอ้เหี้ย
เงียบไปเลยแบบไม่มีสัญญาณอ่ะรออยู่นะจริงๆก็รออยู่นะ อืม รอนักเลงอยู่นะนักเลงปากแซบอ่ะมาดิมันจะกล้าหรือเปล่าเหวอไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยบอกเลยพูดกับเขาอยู่ฝ่ายเดียวเปิดไมค์พูดเอ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไร เหี้ยสุดยอดเลย
ปิดไมค์ในเกมดิ <chuckles>
<laughs> เออน่าเดี๋ยวปิดให้นะใจเย็นดิ
ผมจะ โอ้โหผมจะผมจะแตกเลยพี่
<laughs>
สงสารผมหน่อยเถอะ
ไหนอะไปไหนเรามึงเห็นชื่อมันวะไอเอสทีเอสทีอะสัญลักษณ์แบบพี่อะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มีไม่เห็นมันไม่สำคัญนะ
ไม่กล้า ไม่กล้า
มันไม่มีค่าพอ
อืมถ้าดู stream อยู่ไปหาด่าใครก่อนนะมึงดูอะทีมมันชนะด้วยแค่ตาแรกมันแพ้แค่นั้นเองมึงก็โวยวายแล้วไอสัตว์
ไอ้
มึงทำไม่แล้ว
มึงอะความอดทนเนี่ยมึงอะมันต่ำไปมึงควรไปฝึกมันกว่านี้กูอย่างชอบเลยเจอเจอตอนนี้เจอทุกตาครับกำลังมันเลยครับทุกคนเล่เข้ามาครับทุกคน
บอกเลยวันเนี้ย
มาเฝ้าดูจอเลยเร็วเดี๋ยวผมจะพามันกันวันนี้
วันนี้เจอแน่
เดี๋ยวพามันพามวนกันเลยสูเด้อ
คนดูหกพัน
<laughs> วู้เฮียชอบไว้เฮีย
เฮ้ย ชอบวันนี้ใช่ไหม
ออกลูกนักเลงซะแล้วไอ้เฮียนักเลงไม่จริงไอ้สัตว์พอเขาคุยสวนกลับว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 ับเงี้ย
โอ้ได้กี่คลิปวะเนี่ย
เงี้ย
หนึ่ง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 วันหนึ่งวันยี่สิบคลิปอย่างเงี้ยป่ะพี่
เงี้ย เออหนึ่งวันได้ยี่สิบคลิปอะไรเงี้ยกูบอกเลย ข้อผิดพลาดอะไรขึ้นสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ฮัลโหลครับใช่ใช่พี่แบ๊กกับพี่วินไหมครับ เอฟ ซี นะครับพี่ เอฟ ซี นะครับ
ครับผมเอฟ
ขอบคุณครับ
ซี เหมือนกันครับติดตามอยู่เหมือนกันครับ
พี่แบ๊กผมเจอพี่แบ๊ก
เฮ้ยพี่วินเล่าแล้วพี่วินล่ะ อีกแล้วไอ้เหี้ย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ครับผม เอฟ ซี พี่แบ็คครับผมพี่แบ็คครับเอฟซี
ชุบหน่อยครับชุบชุบได้ชุบได้
ครับเอฟซีครับ
พี่แบ๊
ผมผมผม เอฟ ซี พี่แบ็คนะครับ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 
ก
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เหี้ยไม่เคยมีกูสักครั้งเลยเลยวะแบบ
ผมนั่ง พี่ไงเกิดการที่น้องชายดัง
พี่วินหนูวะอะไรเงี้ยไม่มีเหรอวะไอ้เหี้ยพูดพูดแต่ชื่อไอ้แบ็คไอ้เหี้ย
สรุปสรุป ไอพี่พี่ถามเรียกว่าพี่ชื่ออะไรนะถามเลย
เออพี่ชื่ออะไรนะครับถ้าถ้ารู้จักจริง
พี่วินครับ
ๆฮะอะไรนะ
พี่วินใช่ไหมครับพี่วิน
พี่วิน
เออพี่วินเหรอโอเคโอเคโอเคให้อภัยไปไกลตีนดิแบ็คทีเนี้ย
เออถ้าไม่ได้ <laughs>
<laughs> ไปทีเนี้ยเตะมันออกจาก list
พี่วินพูดปุ๊บเอฟซี พี่แบ็คเขา
โคตรเหี้ยเลย
พี่แบ็คพี่แบ็คสู้ๆพี่ชายด่านเทียนนี้
จริง
จะอยู่ข้างล่างด้วย
ๆโอ้โหอ้อมกูอ้อมแล้วกูไม่อยู่แล้วฝั่งนี้เหี้ยจริงๆ
แม่งเกิดเกิดตรงบ้านเขียวแม่งยังใกล้นะแม่งมาตรงนี้แม่งเหมือนแบบตัดตัดเลยแบบตัดขาดจากข้างบนเลยมึงไม่มีทางสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปข้างบนตรงนั้นได้เลยอะไรเงี้ย
เออ โคตรนี่เลยโคตรเสียบกเขียบเลยวะ
แม่งเอ้ยปะเขียบ ปะเขียบแปลว่าอะไรครับทุกคนรู้เปล่าภาษาอีสาน
มังคุดไง
อืมผมจะพูดว่ามะขามแล้วเมื่อกี้ <laughs> จริงๆจริงๆใช่ไหมมันคุดจริงใช่ไหม
<laughs> ใช่มังคุดจริง
อ๋อแต่ผมก็มาอยู่อีสานนะแต่ว่าผมไม่ค่อยแบบว่าพูดไอ้พวกผลไม้พวกอะไรพวกนี้เว้ยไม่ค่อยพูดอย่างเงี้ยถ้าผมจะพูดก็คือมังคุด
นี่นี่มึงเชื่อกูเหรอ เชื่อ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมันคืออะไรแล้ว
เหี้ย
ไม่เขียบเขียบคืออะไรวะ ไอ้ก็ก็ อันนั้นไม่ใช่เหรอใช่ปะ ก็ที่ผมพูดอ่ะที่ผมพูดไม่ใช่เหรอมะขามอ่ะ
มะขามมะขามใช่ถูกแล้ว
อ้าวก็ว่าอยู่แม่งเอ้ย
<laughs> ถูกบ้านมึงดิเหี้ย
เอ้า
<laughs> มึงคิดว่าอะไรอะมึงเดาเดาไปอีกสักอันหนึ่งดิ
ปะเขียบปะเขียบ
เออบอกเขียบอะบอกเขียบอะอย่าอ่านเม้นต์นะเฮ้ย
เขียบ เขียบ
เอาเอาคำตอบตัวเองก่อนค่อยอ่าน
ปะก็ปะเขียบก็ไอ้มะขาม
<laughs> อย่ายืนยันมั่วซั่วดิเฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง
ปะเขียบคืออะไรอ่ะพี่พี่เฉลยมาเถอะผมโง่อะ
<laughs> เอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งที่มึงคิดว่าใช่อ่ะอีกขออีกอันหนึ่ง
อ่าอ่าบักเขียบอ่าบักเขียบ
อ่าคิดว่าอะไร
บักเขียบไม่ใช่มะม่วงแน่มะม่วงมันบักซิเอ้ยบักซิดานี่มันคือไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอฝรั่ง
ใช่ไม่ใช่ อ่ามันคือฝรั่ง
อ่าแล้วก็บักเขียบบักเขียบ อ๋อใช่ปะวะ
อ่าใช่ป่ะอ่าเรายืนยันมาดิใช่ป่ะ
น้อยหนาปะวะ ใช่น้อยหนาปะ
ถูกต้องถูกต้องน้อยหน่า
<laughs> อ๋อโอเคผมผมจำเพลงนึงได้พี่ที่เออเขาร้องอ่ะบักเขียบมันคือน้อยหนาอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จำได้เลย
แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยนา
ไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้าไม่ได้เพลงนี่จบไปนะ
<laughs> เดาไปมั่วอีกสักสองสามลูกอะกูอะ